สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเต็งหนึ่งโคราชเจอกับเต็งสามถ้าเอาอันนี้มุมมองในสายตาผมนะครับก็คือขอนแก่นก็น่าจะประมาณเต็งสามแต่ปรากฏว่า ทางขอนแก่นทำได้ดีมากๆสามารถเอาชนะโคราชได้สามเซตรวดจริงๆผมเคยไปดูได้ดูคลิปการซ้อมนะครับทางขอนแก่นเนี่ยซ้อมเข้มข้นแล้วก็นักกีฬาที่เห็นเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาก็เคยอยู่อย่างกนิกาเนี่ยก็คืออยู่ขอนแก่นแล้วก็ไปอยู่สุพรีมแล้วก็มาอยู่ขอนแก่นเคยติดทีมชาติด้วยคือเขาจะมีนักกีฬาตัวเล็กที่คล่องแคล่วแล้วก็ตบดีตบดีตบดีตบคมหลายๆคนเลยสำหรับขอนแก่นส่วน เอ็ม บี เนี่ยก็สูงระดับเคยติดทีมชาติเช่นกันแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับเอาชนะโคราชเร็วกว่าที่คิดครับสามเซตรวดเลยทีเดียว เจาะดูในรายละเอียดผู้เล่นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับลิโบโลเนี่ยถาประภัยถาประภัยพันถาประภัยพันธ์ชัยศรีก็กลับมา เอ็ม บี ก็หทัยรัตน์นะครับหัวเสาดารินเนี่ยมากันดูพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ มีทาง จิตรพรกำลังมากด้วยนะครับ ถือว่า ซ้อมด้วยกันค่อนข้างก็คือ ก็แต่ละทีมมาซ้อมกันด้วยกันค่อนข้างนานกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขอนแก่นทีมเวิร์กดีผู้เล่นอาจจะแบบไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับเล่นกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว อ่า ก็เป็นไปตามนี้ครับ ตัวเซตเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันน้องเบสภัทราทิพย์แสนตระกูล นี่ก็ดารินปิ่นสุวรรณนะครับ ส่วนโคราชก็พลาดท่าไปแน่นอนครับว่ายังเป็นรอบแรกอยู่ตรงไหนผิดพลาดก็คงเอาไปปรับได้ จริงๆผู้เล่นโคราชก็น่าสนใจนะครับ ส่วนขอนแก่นนี่เลย <laughs> แต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือตัวดีๆทั้งนั้นเลยเหมือนกันเอาแบบ ถ้าใครทั้งติดตามทั้งติดตามทั้งรุ่นเยาวชนแล้วรุ่นใหญ่ด้วยเนี่ยก็จะรู้จักหมดเลย อย่างนี้นะครับแถวหน้าก็จะมีชิตพรภัทราทิพย์ แล้วก็จะมีถาประภัยพันธ์นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดก็อรสาพินิจดวงนะครับ พิมพ์ตะวันทองยศอ่อนอนงใสศรีกนิกาทิพโชติดารินปิ่นสุวรรณอภิญญาปฏิบัติทอง สุปตาแก้วปัญญา ก็ตัวอ่านี่น้องไนท์ครับสวภาสุสุขแต่ละคนนะครับไม่ธรรมดาสุธินาภาสังหทัยรัตน์จารัตน์ แล้วก็อ่อนอนงอ่อนอนงพรหมรัตน์นะครับ ผลการแข่งขันครับก็ขอนแก่นเอาชนะโคราชไปสามเซตรวดยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดและ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สถิติของผู้เล่นเป็นผู้เล่นเป็นดารินครับทำไปสิบแปดจากยี่สิบเก้าแหม หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวตีเป็นลงนะครับกนิกาทิพโชติสิบสามจากยี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองคนนี้ก็ทำแต้มไปช่วยทีมชนะได้สบายๆเลยครับ อ่าแล้วก็จะมีอภิญญาปฏิบัติทองเก้าจากยี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาไทยรัฐก็แปดจากสิบสองคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือแต่ละคนเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงๆทั้งนั้นเลย ส่วนโคราชก็มีทิชกรบุญเลิศครับ สิบ จาก สิบหก คิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ็ม บี ทำแต้มได้สูงสุดแสดงว่าหัวเสาวันนี้มีปัญหาครับไม่ว่าจะเป็นหัวเสาหรือบีหลัง สิริวัลทำแต้มไม่ได้เท่าไหร่ครับ หก จาก สิบเจ็ด คิดเป็น สามสิบห้า นกยุงก็ทำได้ดีนะครับแต่แต้มน้อยไปนิดนึง หก จาก สิบ คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นิรารัตน์ศรีกุตาวันนี้เล่นไม่ออกครับ สาม จาก สิบหก คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มอร์แกนบอสเลอร์ครับเล่นไม่ออกเช่นกัน ติดขัดไปหมดครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ